มาสรุปค่าใช้จ่ายทริปโตเกียวล่าสุดนะครับฉบับไปเที่ยวคนเดียว สี่ วัน สาม คืน เริ่มจากที่พักและตั๋วเครื่องบินเนี่ยพิมพ์จองพร้อมกันเลยนะในแอป Agoda ได้มา หมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบหก บาท ราคานี้คือรวมทั้งที่พัก สาม คืนและก็ตั๋วเครื่องบินไปกลับเลยนะครับเชื่อว่าใครหลายๆคนก็คงจองที่พักในแอป Agoda เหมือนพีมเนี่ยแหละแต่รู้ป่ะครับว่าตอนนี้เขาสามารถจองที่พักควบกับตั๋วเครื่องบินเนี่ยในแอป Agoda ได้เลยในแอปเดียว ซึ่งเขาก็จะมีดีลดีๆเนี่ยที่ราคาถูกลงไปอีกแอบบอก trick นิดนึงครับถ้าใครจะจองใน Agoda เนี่ยให้จองตอนประมาณสองทุ่มถึงเที่ยงคืน
เพราะเขาจะมีดีลดีๆส่วนลดโรงแรมทุกวันเลย
หรือถ้าใครมีแผนทริปล่วงหน้านานๆเนี่ย กดดูโรงแรมและ flight เนิ่นๆไว้และถ้า Agoda เห็นว่าราคาลดลง ในแอปเขาก็จะมีระบบแจ้งเตือนเราถ้ามีราคาถูกลงด้วย ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับก็จะมีค่ารถไฟเข้าเมือง ค่าเติมเงินในบัตร Suica นะครับไว้สำหรับใช้ในร้านสะดวกซื้อและก็เวลานั่งรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินครับ
ส่วนค่ากินเนี่ยก็จะประมาณ แปด มื้อ พิมพ์จะเน้นเอาง่ายและสะดวกเนี่ยตกมื้อละประมาณ พัน เยน
แล้วก็จะมีไปคาเฟ่พิมพ์ไปเยอะเลยประมาณ สิบ ล้าน ก็หมดไปประมาณนี้สรุปทั้งหมดเลยนะครับทริปนี้ที่จ่ายไปก็ประมาณนี้ครับแต่แอบบอกว่ายังไม่รวมช้อปปิ้งนะและไม่ว่าจะทริปไหนๆของพีมเนี่ยก็เลยจะจองที่พักตั๋วเครื่องบินและกิจกรรมต่างๆเนี่ยกับ Agoda เนี่ยแหละครับเพราะว่าเขาจบในแอปเดียวพร้อมท่องโลกทั้งใบในราคาที่ถูกลง